ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับกรงนี้ก็เป็น กรง เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้แม่เขาก็ฝึกให้ลูกนะครับ ไปเจอกับ ภยันอันตรายข้างนอกนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ แม่เขาจะพยายามฝึกนะครับไอ้ที่เห็นที่ลูกเขาร้องกันเมื่อ ต้นคลิปเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นการฝึกนะฮะ ไม่ใช่เป็นการทำร้ายอะไรครับ ซึ่งเป็นแม่ แม่เขาก็ไม่ทำร้ายลูกกันอยู่แล้วนะฮะ นี่ดูดีๆนะฮะ นี่นะครับที่เหลือรอดมานะฮะ6ตัวนะครับ จาก7ตัวนะฮะเหลือรอดมา อันนี้พวกนี้อายุได้1เดือนกับอีก1อาทิตย์นะครับ เพราะว่าอาทิตย์ก่อนผมไม่ได้อัดก็ขออภัยนะฮะ นี่ ก็พ้น3อาทิตย์มามันก็ปลอดภัย 100% แล้วแหละครับ อันนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะฮะ ไปเจอหนูตัวที่ ผู้ใหญ่กว่าก็อยู่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็หย่านมแม่เรียบร้อยนะฮะ พร้อมที่เผชิญออกโลกกว้างนะฮะ นี่นะครับ น่าจะแต่ประมาณนี้ นะฮะ อันนี้โตพอแล้วนะฮะ ที่จะไปข้างนอก แต่ยังไม่พร้อมผสมพันธุ์เลยครับ หรือว่าพร้อม ที่จะมีลูกนะฮะ แค่กินอาหารแล้วก็เอาตัวรอดได้นะฮะ ซึ่งถ้าใครเจอลูกหนูแฮมสเตอร์นะฮะ ที่อายุประมาณ 2-3 อาทิตย์นะฮะ เริ่มลืมตาดูโลกนะฮะ จะอมอาหารน่ารักมากนะครับ ซึ่งผม ไม่มีภาพให้ดูนะฮะ เสียดายมากๆเลยนะฮะ แต่ตอนนี้ก็น่ารักอยู่นะฮะ หูตั้งๆนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายนะครับสำหรับ คอกนี้นะฮะ เหลือชีวิตมาแค่6ตัวเท่านั้นเองนะฮะ จาก7ตัว อีกตัวหนึ่งคือตายก็คือ ต้องบอกก่อนว่า ผมเอาแมวเข้ามาแล้ว ไม่ได้ดู <laughs> ปล่อยปละละเลยนะฮะ ก็คือผมประมาทเองนะฮะ ก็มันอยู่ในกรงผมก็นึกว่ามันปลอดภัยนะฮะ ขนาดอยู่ในกรงนะครับ มันยังเอามือ กวักออกมานะฮะ ติดกับลูกกรงนะฮะ ออกมาครึ่งตัวนะฮะ หัวอยู่ ประมาณอย่างนี้ อันนี้เป็นกรงเนาะ อันนี้เป็นลูกกรงนะฮะ อันนี้เป็นลูกกรง นี่ มันคาอยู่ตรงนี้ ครึ่งตัวหาย หัวอยู่นี่ฮะ ซึ่งถ้าถามว่าผมเอาศพไปทิ้งไหม ไม่นะครับ ผมก็ให้พวกนี้สำเร็จไปเลยนะฮะ ก็มันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วล่ะครับ ว่ามีตัวหนึ่งตายหรือว่าตัวหนึ่งอ่อนแอ มันก็จะฆ่าโดยไป เป็นธรรมชาติของมันนะฮะ ก็คือจะไม่ให้พวกพ้องรับการทรมานหรือว่าให้มันเน่าเปื่อยโดย เสียอะไรทรัพยากรนะฮะ ซึ่งผมก็ให้มันกินพวกกันเองนะฮะ ก็ถามว่ามันเป็นสิ่งที่ควรทำไหมสำหรับหนูเขาก็เป็นสิ่งที่ควรทำนะฮะ แต่ก็ ถ้าผู้เลี้ยงใหม่ๆเห็นแล้วมันไม่ค่อย มันเป็นสิ่งที่ น่าอายหรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำสำหรับพี่ไม่ควรทำเลยทำอย่างนี้มันจำเป็นนะครับ ครับผม จะเป็นการสอนด้วยเพราะว่าสิ่งนั้น สถานการณ์นั้นถ้าโดนอย่างนั้น ซึ่งแม่เขาก็เห็นอยู่แล้วแหละว่า ช่วยลูกตัวเองไม่ได้นะฮะก็เลยปล่อยไปนะฮะ ทีนี้ผมก็เอาแมวตัวนั้น อยู่นอกบ้านถาวรนะฮะไม่ให้ขึ้นแล้วนี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เขาจะสอนนะฮะเห็นไหม แม่เขาจะสอนนะ ตอนนี้หน้าร้อนก็มาบ้างไม่มาบ้างนะครับเพราะว่าเพิ่งฝนตกไปเมื่อเช้านี้เอง เรื่องบ้านเย็นเรื่องอะไรก็หยุดไปก่อนนะฮะไว้เจอกันอาทิตย์หน้านะเอ้ยอาทิตย์หน้าที่ไหน <laughs> ผมพูดผิด ไว้เจอกัน ปีหน้านะฮะหน้าร้อนนะครับ ซึ่งใครๆถ้าบ้านใครมีแอร์หรือมีพัดลมที่แรงๆหน่อยนะฮะเปิดพัดลมเบาๆเขาก็อยู่ได้แล้วครับใช่ แต่ถ้าจะให้ ชัวร์ๆก็คือเปิดแอร์ไปเลยนะฮะแต่ถ้ากลัวเปลืองไฟก็ ฟอกกี้หรือไม่ก็ ขวดน้ำแข็งนะฮะที่ผมทำให้ดูตั้งแต่คลิป ก่อนๆนะฮะ คลิปรู้สึกว่าจะเป็น part ก่อนๆมั้ง เรื่องไอ้สัปดาห์ที่3อ่ะผมถ่ายให้ดูอยู่นะครับผมจำไม่ได้ นะครับนี่พฤติกรรมของมันนะฮะก็จะมีการปีน มันปีนตั้งแต่ อายุได้3อาทิตย์แล้วล่ะครับ ได้3สัปดาห์นะฮะ ก็จะเล่นวงล้อมากขึ้นกินอาหารมากขึ้น แล้วก็เริ่มดื้อนะฮะวิ่งเร็วขึ้น ก็ มีพฤติกรรมที่พัฒนาการได้ดีขึ้นนะครับเท่ากับหนูแฮมสเตอร์ที่ตัวโตพัฒนาการเต็มที่แล้วนะฮะ นี่เห็นไหมฮะมันก็จะเริ่ม แม่เขาก็สอนไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับว่ามันร้องหรือมันกลัวอะไรแม่เขาไม่ทำอะไรลูกหรอกครับ นี่ฮะแม่เขาสอนนะฮะเป็นอย่างนี้ทุกข้อครับไม่ต้องตกใจ นะฮะ ต่อไปเรามาตรงนี้กันบ้างนะครับ สวัสดีจ้า เอากรงล็อกออกก่อน สวัสดีจ้า กรงนี้ผมเพิ่งทำความสะอาดไปเมื่อสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ ประมาณวันที่13นะฮะ นี่ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ3ตัว นี่ครับ ไอ้สองตัวนี้ สวยนะฮะสองตัวนี้สวยมาก นี่ เห็นไหมฮะ เสียดายนะครับมีคนจองแล้วนะครับ ไอ้6ตัวนั้นก็มีคนจองเรียบร้อยนะครับของตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเขามารับอาทิตย์หน้าหรือว่าเดือนหน้านะฮะก็ไอ้สองตัวเนี้ยไอ้8ตัวทั้ง8ตัวเนี้ยก็จะจากไปแล้วนะฮะจากเราไปเรียบร้อยนะฮะ ซึ่งก็อาจจะเอาแม่ไปด้วยนะครับ เอาเจอรี่ไปด้วยนะฮะก็เหลือแค่โทโมะกับหนูแพนด้านะฮะ สวัสดีแพนด้า สวัสดีครับ สวัสดีหนูแพนด้า หูยุ่งยุ่งนะครับยุ่งยุ่งมันเป็นอย่างนี้ตลอดแหละครับเป็นอย่างนี้ทุกวันเลย มันไม่ทำความสะอาดขนนะฮะเพราะว่า นะก็ธรรมดาเป็นหนูตัวผู้นะฮะหนูตัวผู้จะมักจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะฮะ ยกเว้นที่ว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไร ผมเอาไปอาบน้ำก็ เห็นอยู่ในสภาพอย่างเงี้ย ขนไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ สงสัยอากาศมันพาไปมั้ง <laughs> แต่หนูตัวเมียนี่ส่วนน้อยครับจะเห็นขนยุ่งๆเหมือนหนูแพนด้านะฮะ อันนี้คือหนูโทโมะนี่เห็นไหมฮะหนูโทโมะ ขนเรียบๆนะฮะไม่ค่อยยุ่งเหยิงเท่าไหร่ อะไรไอ้สองตัวนี้ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อนะเนี่ย อันนี้ตัวเมียอันนี้ตัวผู้ นี่ตัวผู้ ดูนะครับตัวผู้อันนี้อายุได้3 เดือนเศษๆนะฮะจะเห็นไหมฮะ นี่ฮะจะเห็น แบบหนึ่งนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมฮะดูดีๆนะฮะ อันนี้สองอันนี้นะฮะ สองนี้จะเป็นลูกอัณฑะนะฮะนี่เห็นไหมฮะลูกอัณฑะนี่ฮะ3 เดือน3 เดือนเศษๆนะฮะจะเห็นเพศได้ชัดเจนแล้วครับ ซึ่งถามว่าถ้าพร้อมผสมพันธุ์ไหมยังนะฮะ รอถึงให้4 เดือนก่อนนะครับ นี่ถึง4 เดือนก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยผสมค่อยมีลูกนะฮะ ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ รอให้ถึง4 เดือนก่อนนะฮะค่อยให้เอาผสมห้ามเอาแม่เดียวกันลูกที่เกิดจาก แม่เดียวกันพ่อแม่เดียวกันผสมกันนะฮะถ้าออกมามันจะพิการนะฮะหรือลูกจะตายในท้องเลยนะฮะ ต้องแยก ถ้าเอาโลโบผสมกับ Winter White ได้ไหมได้นะฮะได้ แต่นิสัยออกมาผมไม่รับประกันนะฮะ หรือว่าตอนผสมมันจะเลือกหรือเปล่านะฮะ ซึ่งถ้าเป็นหนูแฮมสเตอร์นะฮะตัวเมียส่วนมากจะ เลือกมากนะฮะเลือกตัวผู้ ก็เหมือน มนุษย์เราแหละครับ เลือกผู้หญิงผู้ชายคนไหนหล่อคนไหนรวยนะฮะ <laughs> อันนี้ก็เป็นบ้านดินเผานะฮะบ้านดินเผาเหมือนเป็นถ้ำนะฮะก็เป็นบ้านเย็นเหมือนกัน ผมแนะนำให้ดูแล้วนะฮะสำหรับคลิป ก่อนๆนะฮะซึ่งไปย้อนดูกันได้นะฮะนี่นะครับแม่เขาก็สอนไปเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งตอนถามว่าตอนเนี้ย ไอ้พวกเนี้ยมัน3 เดือนกว่าละ มัน3 เดือนกว่าแล้วไง ก็แม่เขาก็ต้องการที่จะอยู่คนเดียวละแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีกรงฮะพื้นที่ไม่ว่างนะฮะพื้นที่ไม่พอแล้วนะครับก็เลยเอาอยู่ด้วยกันก่อนนะฮะ ก็รอจนกว่าเขาจะมารับนะฮะ วันนี้ผมก็ให้มันกินข้าวอะไรเนี่ย ข้าวแตนนี่ ข้าวแตนหรือว่าข้าวตอก ข้าวแตนนะข้าวแตน <laughs> ผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะ ให้มันกินข้าวแตนใช่ไหมฮะให้มันกินข้าวแตน หรือให้มันกินแครอท วันนี้ผมให้กินแค่2 อย่างนะฮะ ซึ่งไอ้กรงเนี้ย ชอบมากเลยนะฮะผมให้อะไรไปลุมสกรรมกัน เละตุ้มเป๊ะหมดเลยนะฮะเมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูก็ขออภัยนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับครอกนี้นะฮะแล้วเจอกันใหม่ครอกหน้านะฮะ ถ้ามีอะไรดีๆผมก็จะถ่ายให้ดูอีกนะฮะซึ่งไอเสือเพชรนั้นผมก็ไม่ให้ขึ้นมาแล้วนะครับ มันทำ พฤติกรรมที่ไม่อันพึงประสงค์นะฮะก็คือโดนแบนออกจากการขึ้นบ้านเลยนะฮะ ซึ่ง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย